กลับมาดูค่ะณัฐพงศ์นะครับออกมายืนยันว่าพรรคประชาชนนั้นไม่ดันคุณอนุทินนะคะไปนั่งนายกนะคะเหตุว่าหน้ากระดานแคนดิเดตที่เหลือเลือกใหม่ก็แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ออกมาเหน็บพรรคร่วมต่อรองเก้าอี้มากกว่าเอาปัญหาของประเทศพร้อมกันนี้ก็บอกว่าสมควรแล้วอิงลงพื้นที่อุบลย้ำรัฐบาลพลเรือนต้องอยู่เหนือกองทัพค่ะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะให้สัมภาษณ์ถึงทางออกของรัฐบาลหลังมีคลิปเสียงของนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนว่าจากหน้ากระดานที่เป็นอยู่ตัวนายกรัฐมนตรีนั้นสูญเสียความเชื่อมั่นไปแล้วและการลาออกก็คงไม่ใช่ทางเลือกด้วยสมการที่เป็นอยู่ตนคิดว่าประชาชนขาดความเชื่อมั่นไปแล้วทางออกเดียวก็คือการยุบสภาจากบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เหลืออยู่แล้วก็เชื่อว่าเลือกมาแล้วก็ไม่สามารถหาทางออกให้กับประเทศได้ปัญหาสำคัญเช่นการปฏิรูปกองทัพการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมไปถึงเรื่องอื่นๆการรวมตัวกันของรัฐบาลที่เหลืออยู่ก็คงไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้พอถามว่ามองปฏิกิริยาการต่อรองของพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยอย่างไรคุณณัฐพงศ์บอกว่าคงต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีให้ได้มากที่สุดเห็นจากการสื่อสารเมื่อวานนี้ที่บอกว่าต้องไปคุยกับนายกก็คงจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าการเอาประเด็นปัญหาของประเทศเป็นหลัก พอถามย้ำถึงเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลเหล่านี้เนี่ยเห็นผลประโยชน์ของพรรคตัวเองมากกว่าประเทศใช่หรือไม่ อันที่จริงแล้วคำถามนี้ จริงๆถามไปก็ได้คำตอบในตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าอยากฟังจากปากของผู้นำฝ่ายค้านนายณัฐพงศ์บอกเป็นบริบททางการเมืองที่ผ่านมาพรรคประชาชนเคยอภิปรายสื่อสารแบบนี้มาก่อนเช่นการอภิปรายงบประมาณว่าเราอยากเห็นการจัดสรรงบประมาณที่เป็นประโยชน์กับประเทศแต่ก็กลายเป็นว่าทุกครั้งจังหวะก้าวทางการเมืองเป็นการต่อรองตำแหน่งและผลประโยชน์มากกว่าเป็นสิ่งที่พวกเราเป็นห่วงจึงนำมาสู่ข้อเรียกร้องว่าการลาออกไม่ใช่ทางออกของประเทศส่วนกรณีที่นายภูมิธรรมบอกว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมคุณณัฐพงศ์บอกอย่างนี้เลยก็อย่างที่บอกแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยยังเกาะกลุ่มรวมตัวกันได้อยู่ถึงจะไปได้ก็เป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำที่มีสภาพแบบนี้ตัวนายกเป็นแพทองธารมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งทำลายความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนอีกหลายคน พอถามว่าเปิดสมัยประชุมสภามาแล้วจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยหรือไม่นายณัฐพงศ์บอกว่าต้องรอดูพรรคฝ่ายค้านก็พร้อมจะทำหน้าที่ตามกลไกตรวจสอบอย่างเต็มที่เพื่อกดดันนายกให้ยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน พอถามถึงว่าหากรัฐบาลรวมกันไม่ได้พรรคประชาชนจะรวมกับภูมิใจไทยตั้งรัฐบาลแล้วก็เสนอชื่อนายอนุทินที่มีชื่อเป็นแคนดิเดตเป็นนายกหรือไม่คุณณัฐพงศ์บอกไม่มีแน่นอนนะคะไม่มีเสนอชื่ออนุทินแน่นอนในบัญชีแคนดิเดตนายกเรายืนยันมาโดยตลอดว่าในหน้ากระดานที่เป็นอยู่เราไม่สามารถสนับสนุนให้ใครก็ตามมาดำรงตำแหน่งนายกได้ต่อณตอนนี้เพื่อแก้ไขสถานการณ์ก็เลยยืนยันในจุดยืนเดิมนะคะว่าเราอยู่ในฐานะพรรคฝ่ายค้าน พอถามว่ามองอย่างไรกับการที่รัฐบาลบอกให้รักและสามัคคีกันในสถานการณ์แบบนี้ คำตอบก็คือเรื่องความสามัคคีคิดว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ไม่อยากให้ใช้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่มีความขัดแย้งระหว่างประเทศการเมืองภายในประเทศอาศัยเป็นจุดช่วงชิงใช้กระแสชาตินิยมมาเรียกร้องให้ใช้อำนาจนอกระบบ นายกลงพื้นที่อุบลเพื่อทำภารกิจกับแม่ทัพภาคที่สองนั้นจะสามารถสยบรอยร้าวได้หรือไม่คุณณัฐพงษ์มองเรื่องนี้บอกว่าเป็นสิ่งที่นายกสมควรทำอยู่แล้วต้องพยายามให้รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพและมีบทบาทนำกองทัพซึ่งตนก็คาดหวังว่านายกจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อเรียกร้องความเชื่อมั่นกลับคืนมาสำหรับช่วงที่มีการชุมนุมในตอนนี้จะมีสิ่งเร้าให้เกิดการเล่นนอกกติกาหรือไม่นายณัฐพงศ์บอกว่าเข้าใจว่าประชาชนอยากให้เปลี่ยนตัวผู้นำประเทศแต่ว่าการเปลี่ยนตัวมีหลายช่องทางช่องทางที่เราไม่เห็นด้วยและไม่อยากให้เกิดมากที่สุดคือการเรียกร้องให้เกิดอำนาจนอกระบบจนเกิดการปฏิวัติรัฐประหารช่องทางอื่นยังมีเปลี่ยนตัวนายกโดยสมการการเมืองยังไม่เปลี่ยนได้รัฐบาลคล้ายเดิมเพียงเปลี่ยนแต่หัวหน้าตัวผู้นำประเทศแต่ไม่สามารถผลักดันแก้ไขปัญหาประเทศได้หากประชาชนต้องการทางออกจริงๆตนคิดว่าการเลือกตั้งใหม่ให้เสียงของประชาชนเป็นผู้กำหนดอนาคตของประเทศและเป็นทางออกที่ถูกต้องที่สุด สำหรับเรื่องของการที่ว่าได้มีการคุยกับฝ่ายค้านกลุ่มใหม่ที่จะมาอยู่ร่วมกันแล้วหรือไม่นายณัฐพงศ์บอกว่าคงไม่ได้มีการนัดเฉพาะกิจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดฝ่ายค้านในสภาก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วแต่ถ้าหมายถึงพรรคภูมิใจไทยที่เข้ามาล่าสุดโดยส่วนตัวยังไม่ได้มีการพูดคุยแต่อย่างใดอย่างเป็นทางการ หากว่ารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเกิดคำถามนี้ค่ะหากว่ารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำอาจจะมีการซื้องูเห่าเพิ่มได้มีการเน้นย้ำคนในพรรคประชาชนหรือไม่คุณณัฐพงศ์บอกไม่ได้มีความจำเป็นต้องเน้นย้ำใดๆมั่นใจในเพื่อนร่วมพรรคค่ะแล้วก่อนหน้านี้นะคะที่ฝั่งรัฐบาลบอกว่ามีงูเห่าฝากเลี้ยงไว้ในพรรคประชาชนคุณณัฐพงศ์บอกว่าก็ได้เคยสื่อสารไปแล้วว่าหากว่าใครมีก็ตามให้เปิดชื่อออกมาเพื่อความเป็นธรรมกับทุกคนเจ้าตัวจะได้ออกมาชี้แจงแต่โดยส่วนตัวเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมพรรคทุกคนแล้วก็ย้ำว่าไม่มีแน่นอนค่ะส่วนจะมีการคาดโทษหรือไม่หากว่าไม่มาร่วมโหวตในสภาก็คิดว่าทุกการลงมติเป็นหน้าที่ของสสอยู่แล้วซึ่งอาจจะมีการเจ็บป่วยบ้างแต่ตนก็เชื่อว่าเพื่อนสสทุกคนทำหน้าที่ที่ผ่านมามีหลายคนเข้าโรงพยาบาลไปรักษาตัวบ้างเพราะฉะนั้นเสียงที่ขาดหายไปไม่ได้อยู่ที่งูเห่าเสมอไป ก็ยังคงมีคำถามถึงทางด้านพรรครวมไทยสร้างชาติที่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนนายกเป็นนายชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทยและหากรัฐบาลไม่ตอบรับจะเป็นอย่างไรคำตอบจากณัฐพงศ์ก็คือว่าต้องดูสมการณตอนนี้พรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยคือสองในสามที่ต้องรวมตัวกันถึงจะได้เสียงข้างมากเดินหน้าต่อแต่ว่าจุดยืนของพรรคประชาชนชัดเจนว่าเราไม่ร่วมรัฐบาลฉะนั้นสภาพที่เป็นอยู่ณตอนนี้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกมาจึงเกิดสภาพรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำซึ่งตนก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องติดตามดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น